สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคของพวกเรานะคะ กับพวกเราอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ และ
และอาจารย์ทิพย์เลขมงคลค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวเองเลยค่ะ
ค่ะอาจารย์ทิพย์เลขมงคลนะคะ เป็นที่เป็นผู้ช่วยอาจารย์ต่ายอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะ และที่ชมรมโหราโพธิญาณ
ค่ะ
ซอยสุขุมวิทซอย <laughs> เพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ เราอยู่สุขุมวิทแล้วเลย เพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ
ค่ะ
และเป็นที่ปรึกษาด้านมือถือแห่งหนึ่งย่านสมุทรปราการและแถบนนทบุรีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าใครสนใจเรื่องเบอร์โทรศัพท์หรือว่าจะสอบถามยังไงก็ติดตามอาจารย์ทิพย์นะคะ คือช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิดนะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวให้โควิดหยุดระบาดเมื่อไหร่นะคะ ก็ได้พบกับอาจารย์ทิพย์ตามสถานที่ ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ
ค่ะ
และจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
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 อาจารย์ต่ายค่ะ
ค่ะ ส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมอาสมเจษฎา ซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยาปิ่นเกล้านะคะ สอนอยู่ประจำวันศุกร์ตอนรอบบ่ายโมง แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ สอนอยู่ประจำวันอาทิตย์ช่วงบ่ายโมงนะคะ แล้วก็ที่ชมรมโหรา <coughs> ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ สอนอยู่ประจำวันพฤหัสบ่ายโมงเหมือนเดิมค่ะนะคะ แต่ชมรมโหราเนี่ยอาจารย์จะสอนเป็นอักษรรูนนะคะ แล้วก็จะผลัดเปลี่ยนเปลี่ยนการสอนไปเรื่อยๆนะคะ สอนนู่นสอนนี่ว่ากันไปนะคะ ประมาณนี้เลย ก็เงียบหายกันไปนานพอสมควร
ค่ะ
นะคะ คิดถึงไหมคิดถึงสุดๆนะคะ
ค่ะ
ฝุดๆเลย
สุดๆ
นะ อ่า
ฝุดฝุด
ฝุดๆเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งแฟนคลับเราก็คิดถึงเราเช่นกันนะคะ
ค่ะ
หลายกระแสเข้ามาว่าเมื่อไหร่อาจารย์จะอัดรายการอัดไม่ได้ค่ะ เหตุผลเพราะว่าเราโดนบล็อกบอก
ค่ะ
ทำให้เราอัดรายการไม่ได้
ค่ะ
นะคะ ซึ่งทำให้เราสะเทือนเลือนลั่นกันเนาะนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้อาจารย์มองว่าเราจะเปิดช่องขยายเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อที่ป้องกันปัญหาถ้าเกิดโดนบล็อก
ค่ะ
เราก็จะย้ายไปอยู่อีกคลิปหนึ่งได้นะคะ
อืม
ประมาณนี้ ดังนั้นท่านใดก็ตาม ถ้าดูแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ไม่ว่าจะเป็นเราเปิดทั้งหมดสาม
ค่ะ
สามช่องนะคะ สามช่องทางก็คือ หนึ่ง บ้านดาวนำโชค ซึ่งเป็นชื่อที่เรามาจากหนังสือเรียนของเราก็คือหนังสือดาวนำโชคนั่นเอง
ค่ะ วิชาของอาจารย์ต่ายด้วย
ใช่วิชาที่สอนซึ่งสอนมาหลายปีละ
ค่ะ
นะคะ สอนมาหลายปีตั้งแต่ สอนมาหลายปี
ค่ะ
เปิดเป็นเสียงเสียงตัดตัดเสียงไม่เสียงสั่นนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คืออ่าเป็นช่องทางของบ้านดาวนำโชค ดาวนำโชคก็บอกแล้วค่ะ เป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการ ให้เรื่องโชคลาภนะคะให้เรื่องของดวงดาวดาวเด่นในวันวันนั้นนะคะส่วนอีกช่องทางหนึ่งคือช่องของชมรมโหราโพธิญาณ
ค่ะ โพธิญาณค่ะ
นะคะเป็นช่องสื่อในเรื่องของการเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวหรือเรื่องการสื่อการสอนนะคะเอ่อเรื่องของการทายอายุทายดวงชะตาอะไรก็ว่าไปนะคะส่วนอีกช่องหนึ่งก็คือช่องของอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ก็จะเป็นสัพเพเหระนะคะอาจจะเป็นพวกของเลขฮานอยเรื่องนู่นนี่นั่นเพื่อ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 ที่เราจะเผื่อช่องนี้ถูกปิดเราจะได้ไปอยู่อีกช่องหนึ่งได้เป็นทางหนีทางทางหนีทางไล่ของพวกเรานะคะประมาณนั้นแล้วก็ช่วงหลังนี้เราจะขอปิดคอมเมนต์ไว้ชั่วคราวก่อนนะคะเหตุผลเพราะว่าถ้าเราไม่ปิดมันจะเกิดปัญหา
อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
เนาะดังนั้นพยายามกระแทกเข้าไปหน่อยแล้วก็กดติดตามไว้นะคะสำหรับช่องใหม่ๆ
ค่ะ
จะต้องกดติดตามนิดนึงเมื่อกี้เราลงช่องผิดตอนไลฟ์สดนะคะเราลองดูว่าเราจะไลฟ์ได้ไหมเพราะว่าไม่รู้ว่าทาง
ค่ะ
YouTube เปิดให้เราเข้าไปเล่นได้แล้วหรือยังเราก็เลยลองไลฟ์สดดูเล่นๆปรากฏว่ามันเข้าไปได้แต่เข้าช่องผิด <laughs> นะคะดังนั้นคุณอาจจะต้องพิมพ์คำว่าชมรมโหราโพธิญาณนะคะหรืออาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์หรือบ้านดาวนำโชคนะคะเพื่อจะได้เจอพวกเรากันอีกทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
นะคะก็ห่างเหินพอสมควรสุขภาพก็เป็นไงบ้างอุดมอ่าอะไรนะอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
<laughs> นะคะก็คือกินเยอะขึ้นเที่ยวมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะพักผ่อนเต็มที่จากเดิมที่ไม่ค่อยไม่มีเวลาก็มีเวลาก็ให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็ตอนนี้เราเปลี่ยนสถานห้องเรียนใหม่นะคะอาจารย์ก็มาทำด้านข้างของตัวอาคารหลังนี้ที่เราอัดรายการเนี่ย
ค่ะ มากขึ้น ค่ะ ค่ะ
ทำเป็นห้องเรียนนะคะจะได้
ค่ะ
สบายๆกันเนาะประมาณนั้นนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์
กดแชร์
กดติดตามและกดระฆังที่มีสองขีด
ค่ะ กดละสองขีดค่ะ
นะคะเพื่อที่ คุณจะได้เจอพวกเราอ่าอันช่วงใหม่ๆคุณอาจจะเจอบางอันไม่มีบางอันมีให้กดทุกอันเลยเหตุผลเพราะว่าเนื่องจากว่าเราขยายช่องทางออกไปนะคะเพื่อป้องกันปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้า <laughs> นะคะหลายๆเรื่องเลยเนาะก็ช่วยช่วยกันละกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พวกเราทุกๆช่องเลยนะคะเผื่อช่องนี้ไม่ได้ก็จะได้ไปออกอีกช่องหนึ่งได้จะได้มีลู่ทางออกนะคะไม่งั้นเดี๋ยวแฟนคลับคิดถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> อย่าว่าแต่แฟนคลับเลยเรายังคิดถึงเลยเนาะประมาณนี้นะคะ
รู้สึกมันขาดอะไรไป
เออมันเงียบเหงามันซึมเศร้าอะไรเงี้ยบางคนบอกโอ้ยไม่อยากอยากได้ยินเสียงหัวเราะของอาจารย์ต่ายจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากเห็นหน้าอาจารย์ทิพย์คนสวยจังเลยก็มาแล้วค่ะนะคะตามคำเรียกร้องแต่มันนานมากเลยเราพูดตรงๆแต่มันเป็นความโชคดีส่วนหนึ่งของพวกเราเหมือนบุญธรรมกรรมแต่งเออเนาะมันหนีหลีกหนีเวรกรรมไม่ได้มันหลีกหนีศัตรูไม่ได้แต่ด้วยเดชะบุญ
เนาะ ค่ะ
<laughs> นะคะปรากฏเราถูกปิดโควิดตอนเอ้ยเราปิดถูกปิดช่องตอนที่เกิดโควิดค่ะ
โควิดพอดี ค่ะ
เออเห็นไหมโอ้โหเนาะ
เป็นความโชคดี
อะไรเป็นความโชคดีของเราขนาดนั้นนะคะก็เลยโชคดีไป
แฟนคลับก็เข้าใจว่าเราติดโควิดแบบ
แต่จริงๆไม่ถูกบล็อก
<laughs> แบบเหมือนกับว่าอ่าแบบไม่ได้ทำรายการตอนโควิดอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่
อ่า อ่าประมาณนั้นไม่ใช่ โดนบล็อก โดนบล็อก บล็อก
<laughs> ค่ะ
เนาะก็
ก็เลยก็เลยแบบเข้ากับสถานการณ์ไปเลย
ใช่ใช่เนาะ แต่ท่านใดอยากจะคอมเมนต์เข้ามา อยากจะคุยกับอาจารย์ อุ้ยอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้ เข้ามาคุยทางไลน์กับอาจารย์ดีกว่า
ค่ะ
เนาะเพราะช่วงนี้อาจารย์ขอปิดคอมเมนต์ก่อน
ค่ะ
ปิดการ การให้ความคิดเห็นนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเจอสแปมเข้ามาอาจารย์ปวดหัวอีกนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะแก้ยังไงให้มันจบจบไปเนาะ
มีอะไรก็โทรหาอาจารย์ต่ายได้เลยโดยตรงนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ที่หมายเลขนี้เลยศูนย์
ค่ะ
เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า หนึ่ง
เก้าหนึ่งห้า
หกสามห้าเก้า หนึ่ง ห้า
ค่ะ
นะคะ นะ ประมาณนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ติดขัดติดปัญหาอะไรก็เข้ามาตรงนี้แล้วจะเจออาจารย์ต่ายอย่างแน่นอนหรือที่ของอาจารย์ทิพย์
ค่ะ ค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า หก หก ห้า หก สี่ สอง หก นะคะ ไอ ดี ไลน์ ทิป เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้าค่ะ
ค่ะ
ตามนี้เลยนะคะ
นะ ค่ะ
ค่ะ
นะ ก็จะประมาณนั้นก็จะได้เจอพวกเรากัน
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ <laughs> ไม่รู้อะไรของมันก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ไม่รู้อะไรศัตรูจะเยอะแยะเนาะ ก็จะพูดยังไงได้เนาะนะคะ ก็ตามภาษา
ไม่เป็นไรโชคดี
โชคดีค่ะถือว่าเป็นความโชคดี
ของราศีอาจารย์โชคดีอยู่แล้ว
ถือเป็นความโชคดีแต่ต้องมีปัญหา
<laughs>
<laughs> ต้องมีปัญหาให้เราตามคอยแก้ตามเช็ดเนาะประมาณนี้
แบบว่าเหมือนกับทำให้อาจารย์ต่ายต้องกดดันมีหลายๆช่อง
อ่า มีช่องทางมีหนทางนะคะประมาณนั้นจ้ะ
เนาะ หลายๆช่อง เอ๊ะแล้วช่วงนี้นี่รู้สึกว่า
ค่ะ
จะมีโปรโมชั่นพิเศษป่ะ
อ๋อมีค่ะแต่ก่อนที่จะเข้าโปรโมชั่น
ใช่ไหมฮะ
เรามาดูเลขเด็ดตาทิพย์กันก่อนดีกว่า
อ๋อ ค่ะ
เนาะ ไม่ ไม่รีรอ ไม่พูดมากทำเพลง อ่า
เพราะว่าแฟนคลับนี่โอ้โห
โหยหาเหลือเกินแต่ขอเอาเป็นว่าอย่าเลื่อนอีกเลยเนาะ
โหยหา อืม
<laughs> ผู้ใหญ่ใจดีก็อย่าเลื่อนบ่อยนักเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้นะ เลขเด่นๆที่อาจารย์มอง เอ่อ เลขที่มีให้ในงวดนี้นะคะงวดวันที่
ค่ะ
สิบหก พฤษภาคม หกสาม นะคะ ก็จะมี ห้า สี่ เจ็ด สอง สาม หก หนึ่ง นะคะ โดยที่อาจารย์มองหลักๆเลยงวดนี้เนี่ย ที่เห็นเห็นอยู่ก็คือเลขสี่
ค่ะ
สี่อะไรคะสี่
อืม
ห้า สี่ เจ็ด
ค่ะ
สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก แล้วก็ อ่า สี่ หนึ่ง นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ
อืม
เลขห้าค่ะ ห้าลาย ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า สาม ห้าหก
โอ้โห
แล้วก็ ห้า หนึ่งค่ะ
ว่าไง
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ สอง ค่ะ
ค่ะ
นะคะ สองอะไร สอง ห้า สอง สี่ สอง เจ็ด สอง สาม สอง หก แล้วก็ สอง หนึ่ง ค่ะ
ค่ะ
นะ ลองดูนะคะ เผื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาแต่ แต่ แต่ อย่าลืมนะคะ หก กับ เก้า ตัวเดียวกันค่ะ
ค่ะ
เนาะ อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ตามเดิมเหมือนเดิมนะคะ ลืมเล่า <coughs> เหตุการณ์หนึ่งก็คือว่า <coughs> เมื่อไม่เมื่อหลายวันเมื่อเมื่อหลายวันก่อนนะคะที่ผ่านมามีงูเห่าเข้าบ้านนะคะงูเห่าเข้าบ้านเนอะก็คิดว่าน่าจะ
ค่ะ อืม โชคดี
มี นิมิตหมายดีๆนะคะกับบ้านเลขที่ของเรานะคะซึ่งบ้านเลขที่ของอาจารย์ก็คือสองสามค่ะลองดูนะคะเผื่อจะมีโชคมีชัยเนาะนะคะแล้วก็จากสถิติที่ผ่านมาหลายๆครั้งหลายๆงวดเนี่ยอาจารย์พิจารณาดูว่าเลขไม่ได้ห่างไกลจากบ้านอาจารย์เลย
อืม อืม ค่ะ
พูดตรงๆเลยเรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่เลขบ้านก็เลขรถ
ค่ะ
แต่ขอบอกก่อนบ้านห้าหลัง <laughs> รถสองคัน <laughs> นะคะดังนั้นเล่นให้ถูกเนาะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังดูอยู่แต่ว่าเลขรถยนต์ยังไม่ออกนะคะเลขรถยนต์ยังไม่ออกเลขอะไรล่ะหกสาม
อืม ค่ะ
สามหกเออเนาะลองดูค่ะก็น่าสนใจอยู่อีกเลขหนึ่งนะคะเลขบ้านเลขรถ
ค่ะ ตัวใหญ่เหมือนกันนี่นะงูอ่ะ
งูตัวใหญ่อยู่ค่ะ
ค่ะ
นะก็ลองดูเผื่อเป็นโชคเป็นบุญวาสนาร่วมกันนะคะอย่างน้อยแก้ขัดแก้จนนะคะเพราะว่าโควิดเข้ามาเดือดร้อนเลือกเกิดแต่แคปหน้าจอก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าหนึ่งสองสามแคปเจอเอาสูงหน่อยนิดนึงอ่าบังอ่าหนึ่งสองสามแคปเจอโอเคอ่ะขออนุญาตวางก่อนนะคะเพื่อเป็นการไม่บังวิสัยทัศน์ของความสวยงาม <laughs> นะคะประมาณนั้นเลยเนาะก็ช่วงนี้โควิดเยอะนะคะปัญหาอันดับต้นๆของพวกเราเลยก็คือหนี้สินนะ
ค่ะ อืม
นะคะเพราะว่างานก็ไม่มีทำ
ค่ะ
มีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับ
เรื่องปากเรื่องท้อง
อ่าเรื่องปากเรื่องท้องเลยตรงๆนะคะก็เริ่มเดือดร้อนกันเนาะ
ขนาดอาจารย์จะไปแจกข้าวกล่องก็ยังจะไปไม่ได้ใช่ไหมคะ
ตั้งใจอย่างนี้ตั้งใจไว้ว่าจะเอาข้าวกล่องอะไปแจกที่สวนลุม
ค่ะ
แหมเตรียมโปรแกรมเลยนะว่าเออทำอะไรมั่งอะไรมั่งอะไรมั่งเนาะพอถึงเวลาเสร็จข่าวมาค่ะโดนตำรวจจับคนที่เอาข้าวไปแจกสามร้อยกล่อง <laughs> โดนจับชุมนุมชุมนุม
ค่ะ
เวรกรรม <laughs> เลยต้องล้มล้มโครงการออกเพราะว่าถ้าเราไปแจกเราไม่รู้จะโดนจับเอาเนาะประมาณนั้นก็ไม่รู้พูดไงก็เอาตามนั้นละกันก็ก็อาจารย์ก็มีการโอนเงินส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
<coughs> นะคะโอนเงินส่วนตัวไปช่วยในเรื่องของโควิด
ค่ะ
เนาะประมาณนี้ก็อาจจะไม่ใช่เป็นทรัพย์ที่ใหญ่แต่ว่าเป็นน้ำใจจากเราค่ะ
ค่ะ
นะก็ช่วยๆกันเท่าที่เราช่วยได้เนาะก็ไปหลายช่องทางนะทั้งช่องสามทั้งช่องเอ่อช่องอะไรนะ
ช่องแปด
ช่องช่องส่งผี
อ๋อช่องแปด
เออ แล้วก็เอ่ออีกช่องหนึ่งอันนี้อันนี้ช่องแปดเหรอ
ช่องแปด ช่องส่งผี
อ่ะไม่ไม่ใช่อีกอันนึงจำรายการไม่ได้จำรายการไม่ได้อาจารย์ก็ไปช่วยส่องตรงนั้นสามสามรายการช่องสามเออช่องข่าว
สามเอ็ด ค่ะ ช่องสาม ช่องแปด
มีอีกอันนึง
อืม
เออก็ เป็น
อาจจะสามสองมั้งไทยรัฐ
จำไม่ได้ละ <laughs> เนาะ ทำบุญหลายอันงง
เยอะ
งง เนาะ แล้วก็ส่งไป
หลายๆที่
นะคะ ก็ต้องขอบคุณสำหรับแฟนคลับของเราทุกๆคนเลยนะคะ ที่ร่วมกันบริจาคมานะคะ เราก็ได้โอนเงินจำนวนเงิน สองหมื่น บาท
ค่ะ
นะคะ ให้กับพระครูที่วัดคลองคูนะคะ
ค่ะ
สำหรับสร้างพระฤาษีปู่ฤาษีนารอด
ค่ะ
แล้วก็ปู่ฤาษีชีวะกะโกมารพัฒน์
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ส่วนตัวของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวก็รวบรวมสมาชิกเข้ามาร่วมบริจาคเป็นปู่ฤาษีนเรศนะคะเป็นปู่ฤาษีที่ว่าด้วยการพลิกดวงชะตา
อืม ครบหรือยังไม่รู้เนอะ
ยังค่ะ หนึ่งร้อยแปด
อืม
องค์ เพิ่งจะไปแค่สิบกว่าองค์
ไม่ไม่ไม่ของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวอะ
อ๋อ ครบแล้วส่งโอนเงินไปแล้ว
อ๋อ
เนาะ ประมาณนั้น แต่นี้เราเหลือบุญใหญ่ก็คือบุญวัดระฆังนะคะ
ระฆัง
แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปก็คือการสร้างพระเมรุหรือเมนนั่นเอง เนื่องจากว่าติดโควิดนะคะ
ใช่
วัดก็ล้ม ล้มโครงการลง ก็เลย
ตอนแรกนัดกันดิบดีแล้ว
นัดดีเลย ไม่ได้ไป
<laughs>
แต่ก็ยังอยู่เงินก็ยังอยู่กองกลางอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าพระ เอ่อ เอ่อ พระอาจารย์ท่านจะดำเนินการยังไงต่อเมื่อไหร่เนาะ
เมื่อไหร่
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
นะ ก็ตามนั้นนะคะ บุญมีอะไรก็เราก็ทำบุญไป
ถ้าจริงๆไม่ติดโควิดนี่ก็ไปหลายบุญแล้วนะ
ใช่ถูกต้อง
เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ ถูกต้อง
ค่ะ
เนาะ ก็หวังให้ทุกคนสุขสบายกัน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ผ่านวิกฤตปัญหาไปด้วยกันเนาะประมาณนั้น
อืม ที่ห่างหายท่านผู้ชมไปเนี่ย เกือบสองเดือนเหรอคะ
ประมาณก็ตั้งแต่มีนา มีนาเมษา ใช่ไหม เออ มีนาเมษานี่จะเข้าพฤษภา
อืม ใช่ใช่เกือบ
มีนาเมษาสองเดือน สองเดือนนะคะ ออกงวดสุดท้ายไปเลย
มีหน้าล่ะคิดถึงคิดถึง
เนาะ เราก็ทำการยื่นอุทธรณ์ร้องเรียน อู้ทำสารพัดเลยค่ะ กว่าจะได้กลับมาเป็นไทยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไทยก็คือเป็นอิสรภาพนะคะ ก็ค่อนข้างจะลำบาก แต่ว่าเราก็ไม่เข้าใจคนกลุ่มนี้ว่าเขาทำอะไรกันเนาะประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ
เขาหาว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์ตรงไหน <laughs> กุ้มใจ อ่ะอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็คงประมาณนี้เหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็สมาชิกใหม่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่น
ถึง ถึงเดือนพฤษภา
เออ ถึงเดือนพฤษภาเพื่อช่วยเหลือสมาชิกเราแฟนคลับเราที่
ค่ะ
เอ่อ การเงินไม่คล่องตัว แค่ถึงเดือนพฤษภาของทุกอย่างลดราคา
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ อ่า อย่างอันนี้
ไหมเศรษฐี
นะคะ ไหมเศรษฐี
ค่ะ
นะคะ เพียงบูชาหนึ่งเส้น
ค่ะ
คุณไหมเศรษฐีเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นตัวนำโชคของพวกเราเลยนะคะแล้วก็หลายคนที่บูชาไปแล้วก็เฮงๆรวยๆนะคะ
อืม ค่ะ
ประมาณนี้นะ แล้วก็หินตรงเนี้ยมันจะเป็น เออ จริงๆชื่อมันอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกเกล็ดมังกร ถ้าเรามองดูมันจะเป็นเกล็ดมังกรอยู่ในนี้เลยนะคะ
อืม
แล้วก็ ให้สรรพคุณในเรื่องของการค้าขายความร่ำรวย
ค่ะ
นั่นเองเนาะแล้วก็ถ้าเกิดบูชาหนึ่งเส้นนะคะคุณจะได้หวยไทยสองงวดค่ะนะแต่ถ้าบูชาสามเส้นนะคะคุณอ่าสามอย่างไม่ใช่สามเส้นสามอย่างนะคะคุณจะได้หวยเอ่อฮานอยเอ่อหวยไทยนะคะหวยรัฐบาลเนี่ยสิบงวดแต่ถ้าเป็นหวยฮานอยได้สิบห้าวันนะคะสิบห้างวดนั่นเอง
อืม อืม
นะคะอาอาจจะเป็นหยกเขียวก็ได้หยกเขียวเนี่ยเป็นนำเข้ามาจากเมืองจีนนะคะก็จะเป็นว่าด้วยในเรื่องของสุขภาพนะคะปรับ
ค่ะ
ธาตุของเราปรับธาตุในร่างกายให้เรามีหยินหยางที่
ปรับธาตุในร่างกาย ค่ะ อ่ะ
สมดุลกันเนาะประมาณนี้นะคะก็ทำให้เรื่องของสุขภาพซึ่ง ทำให้สุขภาพดีขึ้นนะคะหรือว่าคุณอาจจะมองเป็นหยกน้ำผึ้งอ่านะคะหยกน้ำผึ้งมีน้ำเต้าห้อยสองเอ้ยไม่ใช่น้ำเต้าพูดผิดค่ะมีปีเสียห้อยสองตัวปีเสียคู่ตัวผู้ตัวเมียตัวผู้หมายถึงเดชอำนาจบารมีนะคะตัวเมียหมายถึงโชคลาภวาสนาและเงินทองเนาะหรือจะเป็นหยกขาวก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม ปีเสียคู่ ค่ะ
หรือว่าจะเป็นอ่านี่ค่ะสร้อยคอหยกเขียวสร้อยคอหยกขาวแบบนี้นะคะหรือจะเป็นอันนี้เลยค่ะ
อืม อืม
นี่นะคะสร้อย
ไว้สวดมนต์
ลูกประคำนะคะไว้สวดมนต์นับอิติปิโสร้อยแปดพระคาถาเงินล้านหรืออะไรก็ได้ค่ะนะร้อยแปดเม็ดนะประมาณนี้ค่ะแล้วก็ท่าน
ค่ะ ค่ะ
หรือบางคนบอกว่าอยากได้แบบเป็นตั้งโต๊ะก็จะเป็นอันนี้เลยหินจวบจวบก็คือเป็นหินเนื้อมาจากออกซิเดียน
อันนี้ ของเหลือน้อย
หมดแล้วหมดเลยเพราะว่าไม่นำเข้ามาแล้ว
ค่ะ
นะคะก็ เป็นหินที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของ สลักคำว่าฮกลกซิ่ว
ค่ะ
นะคะหมายถึงโชคลาภวาสนาและเงินทองเนาะประมาณเนื้อหินทำมาจากออกซิเดียนเกี่ยวกับพวกปัดอุปสรรค
ค่ะ
เพศภัยต่างๆซึ่ง จำได้ว่าพี่สายพินบูชาไปสามชิ้น
อันนี้เหรอคะ
สามชิ้นนะคะแล้วก็สลักคนละคนละแบบกันเนาะ
อ๋อ อืม
ก็อ่าฮกลกซิ่วหมายถึง
อ๋อไม่เหมือนกันเหรอคะแต่ละอัน
ไม่เหมือน ไม่เหมือนค่ะ
อ๋อ
นี่ เห็นนะ อ่า นะ ก็อันนี้หมายถึงซิ่วนี่ตรงเป็นตรงหวกหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภวาสนาและเงินทองเดชอำนาจบารมีค้าขายคล่องนะคะอุดมสมบูรณ์
อืม อุ้ยนี่น้ำหนักเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
หนักหนักหนักเนาะประมาณนี้แล้วแกก็ถูกหวยเป็นว่าเล่นด้วยนะเออพี่สายพินแต่แกถูกปุ๊บแกก็สร้างกุศลทันทีเพราะอย่างที่เราบอกอยู่เสมอค่ะว่า
แล้วถูกจริงๆนะ
หวยเป็นเรื่องเงินร้อน
ค่ะ
นะคะได้มาแล้วต้องแบ่งทำบุญทันทีไม่งั้นจะเดือดร้อนมีปัญหาเนาะ
พี่สายเพนนี่เขาเรียกว่าเป็น F เอฟซี
ถูกปุ๊บส่ง ส่งปั๊บโอ้โหน่ารักจริงๆนะคะ
เอฟซีที่แบบว่าเนิ่นนานกับอาจารย์ต่ายเริ่มแรกมาเลย
อ่า ใช่ใช่ใช่น่ารักมากๆเลยนะคะก็ขอให้รวยๆเฮงๆต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ค่ะ แล้ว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 แกก็โชคดีจริงๆนะ แกถูกของแกได้ทุกครั้งทุกครั้ง
ใช่ ใช่ อือหือ
นะสุดยอดเลย
เนอะ ค่ะแกก็เข้ามาในส่วนของฮานอยเมื่องวดเมื่อวานนี้แกถูกหกห้า
ค่ะ ค่ะ
อ่าถูกตรงๆไปเลยเนาะนะคะหกห้าก็
อืม
ส่งโอนเงินปัจจัยมาทำบุญห้าร้อยบาทต้องสาธุโมทนาด้วยเนาะประมาณนี้ท่านใดอยากจะโชคดีเหมือนพวกเราก็ติดตามกันเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดติดตามแล้วมีระฆังขึ้นระฆังกดระฆังสองขีด
กดแชร์ แล้วกด สองขีด คือต้องกดทั้งหมด
ใช่
อ่ะ ติดตามทั้งหมด
นะคะพยายามกดให้ได้สามสาม
ค่ะ
สามรายการนะคะเพราะว่าช่องหนึ่งเป็นช่องบ้านดาวนำโชค
อ่ะ สามช่องเลยทั้ง
อีกช่องหนึ่งเป็นช่องอ่าชมรมโหราโพธิยาและอีกช่องหนึ่งก็คือช่องของอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ทั้งหมดสามช่อง
ชมรมโหราโพธิญาณ ค่ะ ค่ะ
นะคะการกดกดกดเตรียมไว้เวลามีอะไรมันจะได้เด้งขึ้นมาบอกพวกเราทันทีเนาะจะได้ไม่พลาดโอกาสหรือสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ
ติดตามทั้งหมดเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะสำหรับท่านที่แบบไม่พร้อมในเรื่องของปัจจัยในการดูดวงหรือพยากรณ์นะคะเราจะมีการไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ก็คอยติดตาม
ยังไงคอยติดตามกดติดตามไว้พอมันเด้งขึ้นมาคุณกดเลยค่ะช่วยพยากรณ์ดวงชะตาคนเกิดวันนี้วันนี้เออแบบนี้นะคะเราก็จะเข้าไปยัง
เมื่อเมื่อกี้มีเอฟ ซี บอกว่าที่
ค่ะ
ที่อาจารย์ไลฟ์สด แล้วไม่ขึ้น
หาไม่เจอ
ไม่ใช่ค่ะ หาไม่เจอไม่ว่าไอ้ที่คอมเมนต์ที่อาจารย์บอกปิดไปชั่วคราว
อ๋อ
แล้วเขา
ช่องใหม่ยังไม่ได้ปิด
ไม่ใช่ฮะ คือเขาคอมเมนต์ไม่ได้
อือฮะ
เขาส่งวันเดือนปีเกิดมาไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ไลฟ์สดจะส่งได้
เหรอ
อ่าไลฟ์สดจะส่งได้
เมื่อกี้เห็นคุณนยรัตน์บอก
เมื่อกี้ เมื่อกี้ชื่อสุภาสุภา
อืม
อันนั้นก็ไลฟ์สดไปแล้วไงเพียงแต่พอไลฟ์สดเสร็จปุ๊บเราจะปิดเลย
อืม ค่ะ
เออแต่ไลฟ์สดมันมันคอมเมนต์ได้แต่เนื่องจากว่าที่หาไม่เจอเนี่ยเพราะว่าอาจารย์ไปลงช่องผิดไปลงช่องของชมรมซึ่งทุกคนยังไม่เคยเจอพวกเราก็เลยงงเอ๊ะหาไม่เจอแต่จริงๆไม่ใช่นะเจอยังอยู่แต่อยู่อีกช่องนึงแต่เพจเราก็ช่วงใหม่ๆเราอาจจะลงอยู่ในช่องของบ้านบ้านดาวนำโชคไปก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวขยายขยายไปแล้วเราจะแจ้งอีกทีหนึ่งถ้าเจออย่าลืมกดกระดิ่งแล้วกัน
เดี๋ยวให้เข้ารูปเข้ารอยอีกสักนิด
เข้ารูปเข้ารอยอีกนิดนึงก่อนเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครรู้จักเราดี <laughs> เนอะพยายามก่อนพยายามนิดนึงเนาะนะคะรบกวนนิดนึงละกันช่วยๆกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยมันจะได้เป็นช่องทางนึงไม่ทำให้พวกเราถูกบอกอืม
อืม
นะคะหรือมีโอกาสของช่องทางการเด้งได้มาคุยกันนะคะประมาณนี้ก็คงอาจจะใช้เวลาเยอะเนาะนะคะก็เอาไว้คลิปหน้าค่อยคุยกันใหม่นะคะแล้วพบกับพวกเราใหม่กันนะสวัสดีค่ะ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ